ไปดูที่พะเยาหน่อยนะฮะชาวบ้านไปเจอนกยูงนะฮะที่อุทยานแห่งชาติดอยภูนางนี่น้ำตกทานสวรรค์นะครับอยู่ที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำตกมรกตที่สวยงามที่สุดในจังหวัดพะเยาด้วยนะฮะแต่ดันไปเจอนกยูงไปเจอสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติแบบนี้แล้วดูนะฮะไม่ได้เจอตัวเดียวมาเป็นสองตัวไม่แน่ใจมาเป็นคู่ไหมผมดูเพศผู้เพศเมียไม่ออกนะ
อืม โอ๊ย ค่ะ
เออนี่แต่นกยูงป่ามันไปเดินแถวแถวรถคันนี้
มันก็อดมองทะเบียนไม่ได้สิ
แล้วมันไม่ได้เดินอย่างเดียว
<chuckles>
มันไปจิก
เหรอรถคันไหนอะ
เออ
มี สอง คันน่ะ
มันไปจิกยาริส
อ๋อ
สีขาว อ่าก็ดูสิคันไหนที่เห็นป้ายอ่ะ
อือ ๆ ๆ ชัดเลย
ตัวนี้นอนเฝ้า
ค่ะ
อ่าไม่ได้รำแพนนะฮะ แต่อีกตัวหนึ่งเอาปากไปจิกไปสับอยู่ตรงบริเวณป้ายทะเบียนรถ นี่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 เห็นไหม
อ๋อๆ ๆ
นั่นแหละที่จริงเหมือนจะจิกโลโก้อ๋อไม่ใช่นี่เอ้ยจิกทะเบียนจริงๆ
ค่ะ
อ๋อจิกจิกกระจังหน้าก่อน
ความเหมือน อา ๆๆๆ
แล้วก็ลงไปจิกทะเบียน
อืม
นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะข่าวนี้
จบค่ะ <chuckles> คือคน
จบครับ
คุณผู้ชมที่รับชมอยู่เนี่ย
ผมคัดซิลไหม
เออ
เออ
คือแคปหน้าจอไม่ทันเลย
เอาวิ่งหนีวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีวิ่ง
วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว ว่าจะแคปหน้าจอแบบว่าดูทะเบียนรถ หรือจะดูนก หรือจะอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวคุณสองคุณหยกเขามาเขาบอกว่านอกจากหมากับแมวมีนกยูงด้วยเหรอ
อ๋อ ยังไงนะคะ มีนกยูงด้วยค่ะพี่หยกคะ อะไรก็ถูกับทะเบียนรถได้ ก่อนหน้านี้อะไรคะพี่หยก หมาใช่ไหม ที่ไปไถไถถูก้นอยู่ตรงหน้ารถอะ
เออ นี่เปิดมิติใหม่ฮะเปิดมิติใหม่นกยูงจิกทะเบียน
เออ เออ จิกทะเบียนรถ
อ่า แล้วเราก็จะตัดจบข่าวเท่านี้เพราะคุณหยกรออยู่หลังกล้องแล้ว
เดี๋ยวนะ ขอนิดนึงนะ ความเหมือนที่เห็นรถตู้กับรถยาริสเขาอยู่ใกล้ๆกันน่ะ ทะเบียนหน้าเขาสองแปดเหมือนกัน
จริงเหรอ
เออใช่ไหมตู่ใช่ป่ะ
อุ้ยตาดี
พี่สองเห็นแวบๆ ภาพกว้างสิ
เออ
อย่าว่างั้นงี้เลยมันอดเล็งไม่ได้อ่ะ
เราก็อุตส่าห์ตัดจบข่าวนี้
เอาเดี๋ยวเอานิดนึง
ฮะ
สองแปดเหมือนกันไหม เฮ้ย สองแปดเหมือนกัน
เออเฮ้ย อ่าแต่มันเลือกจิกคันคันคันเล็กไม่ได้จิกคันรถตู้
<laughs> พี่หยกเข้ามา <laughs> ถ้าจะยื่นหน้าขนาดนี้พี่หยกชวนเข้ามาพร้อมถือกล่องข้าวเลยนะคะ
อ่ะมิติใหม่ของรายการข่าวสักหน่อยไปนี่เดินเข้ามาแบบนี้
คือเดินเข้ามาเลยใช่ไหม ใช่ไหมพี่หยก
สี่เจ็ด
เห็นไหม สองแปดเหมือนกัน
เออ
เออ แค่นี้เลยค่ะ
จบข่าวนี้ฮะ
จบข่าวนี้